ไงกันดีคะอาจารย์สำหรับคนที่ชอบอบซาวน่าค่ะอาจารย์จะเกิดเหตุผิดพลาดเหมือนกับคุณป้าวัยเจ็ดสิบนี่หรือเปล่าคะอาจารย์
<laughs> คิดว่าต้องมองกลับข้างว่าเป็นเคสที่หาดูได้ยากเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเคสแบบนี้เลยว่า
อืม ค่ะ
ใครจะไปเข้าอบซาวน่าหรือจริงๆในเคสเป็นเรื่องว่าอบ steam เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะมีแต่ว่าในอดีตก็เคยมีรายงานข่าวของคนที่อาจจะเรียกว่าได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเรียกว่าต้องแสดงความเสียใจเลยเพราะถึงขนาดเสียชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ อืม มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วพอเราฟังเรื่องก็ค่อนข้างแปลกครับ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปดูในเชิงของของข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเขาบอกว่าที่ที่เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะมีคนบอกว่าเป็นข่าวเรื่องอบอบซาวน่านะครับแต่ว่าจริงๆมันจะเป็นเขาเรียกว่าอบอบเอ่ออบไอน้ำหรือว่าอบ
ค่ะ
steam ที่ว่าเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็เป็นฟิตเนสนะครับ คือไม่ใช่ว่าทำในบ้านตัวเองหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นเหมือนกับร้านบางทีก็จะมีลักษณะร้านเสริมสวยที่มีมีตู้เข้าไปนั่งอบไอน้ำอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อันนี้เป็นฟิตเนส คนก็ตั้งคำถามเยอะว่า เอ๊ะ มันต้องมีเจ้าหน้าที่มีอะไรคอยช่วยดูบ้างหรือเปล่าเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าก็คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเรียกคุณป้าก็ได้คือแกก็ประมาณหกสิบแปด เจ็ดสิบเนี่ย แล้วเขาก็ไปใช้บริการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้ได้ข่าวว่าสมัยนี้คนคนสูงอายุก็นิยมมากด้วยกับการเข้าไปในห้องอบไอน้ำหรือห้อง
อืม
steam แบบนี้ครับ
ค่ะ
ในรายงานข่าวพูดถึงกับว่าเขาก็เข้าไป มีมามาออกกำลังกายแต่เช้าแล้วก็น่าจะเข้าไปสักตอนช่วง สิบเอ็ดโมง แต่ว่าทางเจ้าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนไม่ได้เช็คหรืออะไรหรือเปล่าเลยนะครับ คือเจ้าหน้าที่ในในในของของที่ฟิตเนสเนี่ยเขามาดูตอนเย็น แล้วก็มาเจอว่าสลบอยู่ตอนเย็นนะครับ
อืม
แล้วจริงๆถ้าเรียกเราคงไม่เรียกว่าสลบก็คือจริงๆคือเสียชีวิตแล้วเนอะ แล้วเขาก็ต้องต้องนำส่งโรงพยาบาลกัน
ค่ะ
แล้วทางด้านแพทย์ก็บอกว่าเออจริงๆแล้วก็น่าจะได้รับความร้อนในห้องอบเนี่ยนาน ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ซึ่งซึ่งฟังแล้วตกใจเลยมันมันคือการอบในภาพเราเรา อะไรเนี่ยเอาเอาไก่ไปนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็โดนความร้อนขนาดนั้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วคนเขาเข้าไปก็บอกว่าโอ้โหห้องมันร้อนเลยนะเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องไปสืบสวนในเชิงคดีกันต่อนะครับ
หรือว่าอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะหมดสติไปแล้วก็ไม่ได้มีใครมาเห็นมันก็เลยยาวนานถึงห้าห้าหกชั่วโมงหรือเปล่าคะอาจารย์
นั่นก็น่าคิดครับ เพราะว่าห้องลักษณะนี้คือคำว่าห้องอบไอน้ำเนี่ย
อืม
ในภาพเราเข้าไปไปก็จะเป็นที่ให้อาจจะห้องไม่ได้ใหญ่มากนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ให้เราเข้าไปนั่งกันนะครับหรือไม่ก็อาจจะแต่งตัวหลวมๆอะไรเงี้ยใส่ ผ้าขนหนูอะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็เปิดมาไปเพื่อจะให้ความร้อนเข้าหาตัวนะครับเขาบอกว่าห้องเนี่ยปกติแล้วผู้บริการได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ แต่ขณะเกิดเหตุเนี่ยคือคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไปคนเดียวนะครับ
อืม
จริงๆห้องนี้เป็นห้องที่เป็นห้องที่ไม่มีการล็อกด้วยมันไม่ใช่ว่าห้องเข้าไปแล้วล็อกแล้วคนอื่นเข้าไม่ได้ฉะนั้นจริงๆก็ถ้ามีคนเข้าคนออกตลอดเวลาเนี่ยก็ก็ควรจะเห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คำว่าห้องอบไอน้ำมันมันต่างจากห้องที่เป็นซาวน่าเอ่อห้องซาวน่าเนี่ยที่เราเคยได้ยินกันคือมันจะ มันแยกง่ายๆคือมันเป็นการอบความร้อนแบบแห้งนะครับ
ค่ะ
ถ้าอบไอน้ำนี่คืออบความร้อนแบบเปียกความหมายคือว่าในห้องนี้ก็จะมีเครื่องผลิตไอน้ำร้อนนะครับอยู่ข้างนอกพอเราเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะพ่นไอน้ำออกมาแล้วจะพ่นมาที่ใต้ที่นั่งของเรานะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เขาจริงๆเขาคุมอุณหภูมิไว้ที่ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
อืม
นะฟังดูก็มันคือมันร้อนแหละแต่มันก็ร้อนแบบคือร้อนแบบร้อนสูงสุดของอุณหภูมิข้างนอกของประเทศไทยเราอะไรเงี้ยครับนะ
ค่ะ อ่า ค่ะเหมือนอากาศร้อนปกติของเรานะคะอาจารย์
คือไม่ใช่ว่า ก็อากาศร้อนมากต้องเรียกว่าอากาศร้อนมากแล้ว
เออ <laughs> เพราะบ้านเราร้อนมากจะเป็นปกติ
คือเราเรา คือของเราสถิติมันอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าองศาแต่นี้ก็
อ่า ค่ะ
ถ้าแตะ สี่สิบห้า ก็ถือว่าร้อนมากแล้วก็มีป้ายแนะนำว่าใช้บริการ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ
อืมอันนี้เกินไปเยอะมากนะอาจารย์
อ่านี่ก็เลย มันมัน <laughs> อันนี้คือมันมันก็คือผิดปกติไปไกลเลยครับมันแปลว่าอย่างจะคล้ายๆที่ที่ที่คิดเมื่อกี้คือเอ๊ะหมดสตินะแล้วก็ก็ก็อยู่ในความร้อนนั้นนานๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก็ประเด็นปัญหาคือไม่ไม่มีใครสมมติลงทะเบียนเลยหรือว่าว่าเข้าไปกี่โมงหรือว่ามีมีป้ายบอกมีไฟบอกไหมมีคนอยู่ในห้องแล้วก็ไม่มีคนเคยไปเดินวนๆเช็คเลยหรอมันฟิตเนสนะมันไม่ใช่อย่างที่ว่าไม่ใช่บ้านส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
กว่าจะรู้ตัวถึงตอนเย็นก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคงจะต้องเป็นอุทาหรณ์มากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับทีนี้มาดูกันว่า เรื่องของการอบไอน้ำหรืออบซาวน่านี่ก็ตามเนี่ยครับเอ่อผมก็ไปลองหาข้อมูลจากทางด้านของของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะเขาบอกว่าเอ่อที่เขาที่เขาไปอบเนี่ยอบเป็นเพื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งผมเองโดยส่วนตัวผมไม่เคยเลยนะ
<laughs>
ไม่ว่าจะไอน้ำหรือซาวน่าเคยเคยไปอยู่เมืองนอกเขาก็มีห้องแบบนี้แบบ
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าเข้าไปก็เขินเลยนะครับแต่ว่าในในไทยเนี่ยน่าจะน่าจะคุ้นเคยมากขึ้นนะครับ เอ่ออย่างที่บอกแล้วว่าอบไอน้ำเนี่ยคือใช้ไอน้ำร้อนพ่นเข้ามา แต่ถ้าอบซาวน่าเนี่ยถ้าเราจะเห็นเขามันจะทำเป็นเป็นเป็นกล่องตรงกลางแล้วก็ทำเป็นก้อนหินก้อนหินพวกนี้ไปเผาไฟมาแล้วก็มาไว้นะครับ หรือว่าสมัยใหม่จะเริ่มมีใช้วิธีใช้ใช้เครื่องให้ความร้อนแทนเป็นเหมือนกับแสงอินฟราเรดแสงออกมาให้ร้อนเนี่ยเป้าหมายคือว่าว่ากันว่าถ้าเกิดมีความร้อนอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยครับแล้วเราไปอยู่ห้องอย่างนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ่อแล้วมันไม่ได้ร้อนเกินไปจนอันตรายเนี่ยรูขุมขนของเราก็จะขยายตัวนะครับเส้นเลือดที่ผิวหนังขยายตัวก็ว่ากันว่าทำให้เลือดไหลหมุนเวียนดีเอ่อกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายเนี่ยก็จะขยายตัวด้วยนะครับซึ่ง ถ้าใครที่แบบประเภทปวดเมื่อยร่างกายอยู่เนี่ยซึ่งปกติคำว่าปวดเมื่อยก็แปลว่ามันมีกรดสะสมในกล้ามเนื้อเนี่ยก็อย่างเงี้ยก็น่าจะผ่อนคลายขึ้นนะครับเหงื่อก็น่าจะไหลดีนะครับและน่าจะช่วยให้ให้ให้เกิดการเหมือนกับการคลายความเครียดร่างกายด้วยก็นั่นเลยเลยเป็นเหตุว่าทำไมตามฟิตเนสเดี๋ยวนี้ก็นิยมมีห้องแบบนี้แล้วก็
ค่ะ
หลายๆคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยเริ่มเริ่มสนใจไปนั่งอย่างนี้เพราะว่าเชื่อกันว่าทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ
อืมมีประโยชน์กับเขาค่ะ
ครับ แต่แต่ต้องเน้นประโยชน์เรื่องนี้นิดนึงว่าคนจำนวนมากเลยที่เชื่อที่เขาเชื่อว่าไปนั่งอย่างนี้เพื่อจะผอมนะครับ
<laughs> ใช่อาจารย์เหมือนไปลีนเอาไขมันออกมีความเชื่อแบบนี้อยู่ค่ะ
ครับซึ่งทางกรมอนามัยก็เตือนตั้งแต่แรกเลยว่าอันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะใจเย็นๆนะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเอ่อสิ่งที่เราเห็นเช่นเราไปเข้าห้องนี้แล้วออกมาชั่งน้ำหนักแล้วเราผอมลงคือหมายว่าน้ำหนักตัวมันลดลงเนี่ยไขมันไม่ได้สลายไปนะครับแต่ว่าก็คือน้ำในร่างกายนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราออกไปไปนั่งอย่างเงี้ยก็คือเหงื่อออกเยอะมากแล้วก็น้ำน้ำในร่างกายก็หายลงไปเรื่อยๆตัวเราก็เหมือนกับเหมือนกับคล้ายๆน้ำหนักจะลดลงแต่ว่านั่นคือน้ำที่หายไปถ้าเรากลับมากินน้ำเติมเข้าร่างกายใหม่นะครับซึ่งซึ่งจำเป็นต้องดื่มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักมันก็กลับเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นใครมุ่งหวังจะไปใช้ประโยชน์จากการอบความร้อนพวกนี้นะครับแล้วหวังว่าจะผอมหรือจะหวังจะจะไปไปเผาผลาญแคลอรี่อย่างบางที่ก็โฆษณาแบบนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับแล้วก็นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มีคนจำนวนมากที่แทนที่จะบอกว่านั่ง ห้าถึงสิบ นาทีเอาแค่พอพอให้เหงื่อออกเนี่ยหลายคนบอกว่าต้องนั่งนานๆจะได้ผอมๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็น่าน่าห่วงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ ทีนี้ในห้องแบบนี้ เขาบอกว่าการที่เราจะเข้าไปนั่งได้นานแค่ไหนหรือว่าจะจะจะอยู่ได้อยู่ได้อย่างสบายตัวแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นกับความร้อนแน่นอนนะครับฉะนั้นถ้าถ้าห้องมันร้อนมากเราก็อาจจะนั่งได้ไม่ได้นานมากแต่ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้มาแค่จากอากาศตัวตัวอุณหภูมิอย่างเดียวแต่มาจากอากาศในนั้นด้วยเขาเลยบอกว่าเป็นสองส่วนคือความร้อนกับความชื้นนะครับฉะนั้นเขาบอกว่า ห้องอบซาวน่าถ้าเป็นซาวน่าบอกว่าห้องห้องแห้งๆมีก้อนหินตรงกลางร้อนๆเนี่ย แนวโน้มเนี่ยเราจะนั่งได้ค่อนข้างนาน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันร้อนก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยชื้นนะครับ
อืม
มันจะเหมือนกับว่ามันไม่มีตัวไอน้ำอยู่เราจะรู้สึกว่าค่อยๆร้อนร้อนแล้วเหงื่อก็ค่อนข้างระเหยดีเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนเราไปเที่ยวประเทศแบบทะเลทรายอาหรับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ไปแล้วมันก็เออมันร้อนก็จริงนะแต่มันไม่มันไม่รู้สึกอึดอัดเหนียวเหนือตัวเหมือนคนไทยอยู่เมืองไทยครับมันเพราะว่าเหงื่อมันระบายดีฉะนั้นห้องอบซาวน่าเนี่ยจะเป็นแบบนึงนะครับ แต่ถ้าห้องอบไอน้ำนี่จะอีกแบบนึงซึ่งที่ตอนแรกเราจะฟังรู้สึกว่าห้องอบไอน้ำนี่มันน่าจะมันน่าจะสบายตัวกว่าหรือเปล่าซาวน่ามันฟังดูเหมือนกับมันร้อนมากเลยนะ
ค่ะ อ่า
ห้องไอน้ำเนี่ยความร้อนเนี่ยจริงๆแล้วเขาตั้งไว้ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่าจะรู้สึกว่าเข้าไปอยู่ไม่นานเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าอึดอัดแล้วเพราะว่าความชื้นมันสูงมากมันมีไอน้ำนะครับแล้วแล้วความเหงื่อของเราเนี่ยออกไม่ค่อยได้นะครับมันจะเหมือนระบายไม่ค่อยได้ฉะนั้นคนนั่งห้องอบไอน้ำเนี่ย เลยเลยกลายเป็นว่าจากที่เรารู้สึกว่ามันดูมันดูน่าจะสบายนะดูน่าจะไม่อันตรายเท่าซาวน่ากลับกลายเป็นมีเรื่องต้องระวังเพราะว่ามันทั้งร้อนสูงด้วยแล้วก็ความชื้นก็สูงด้วยแล้วถ้าไปเผลอนั่งนานเกินไปอันตรายจะเกิดกับร่างกายได้ครับ
อืมการทำงานมันแตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะอาจารย์
ครับเมื่อก็เมื่อก่อนก็ไม่รู้ครับ
อืม
<laughs> จนจนต้องหาข้อมูลมาพูดเรื่องนี้ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าโดดูแบบผิวเผินทั่วไปอะคนก็จะเข้าใจว่ามันก็คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ใช่ครับแล้วคนนึกทั่วไปก็อย่างที่เกิดว่าห้องซาวน่าเนี่ยเออมันเหมือนกับหาหาใช้บริการค่อนข้างยากแล้วก็ดูเหมือนกับว่า
อืม
น่าจะจะร้อนมากนะเข้าไปน่าจะน่าจะไม่ไหวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ดูในหนังมันเหมือนกับโอ้โหมันนั่งกันแบบเหงื่อโซกเลยแต่ความจริงกับการเป็นอยู่เนี่ยค่อนข้างนานเพราะอย่างที่บอกมันระเหยดีแล้วก็ห้อง steam ที่เดี๋ยวนี้คนสูงอายุชอบชอบไปนั่งกันนะครับหรือว่าคุณผู้หญิงชอบไปนั่งกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ต้องระวังมากกว่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกงี้ครับบอกว่าห้องทั้งสองอย่างเนี่ยเวลาใช้งานไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าขั้นตอนเนี่ยจะคล้ายๆกันอ่ะคือเข้ามาก็ทำการอาบน้ำร่างกายปรับอุณหภูมิให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปอยู่ในห้องแต่ว่าอุณหภูมิของห้องเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ห้องห้องอบไอน้ำเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ประมาณที่เราพูดไปเมื่อกี้ประมาณสี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งฟังดูก็ก็ร้อนประมาณหนึ่งขณะที่ถ้าเป็นห้องอบซาวน่าเนี่ย เราจะตกใจบอกว่า เขาจะตั้งไว้ที่หกสิบองศานะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นฝรั่งนะฝรั่งเขาจะตั้งที่แปดสิบองศานะครับ
ค่ะ
คือแบบเฮ้ยมันจะน้ำเดือดอยู่แล้วนะแปดสิบเนี่ยครับนะ
อืม
เขาเขาบอกว่าโหมันร้อนมากเลยแต่อย่างที่เกิดเมื่อกี้คือการกันว่าซาวน่าเนี่ยจริงๆเรานั่งได้นานกว่าอบไอน้ำนะครับ
ค่ะทั้งที่อุณหภูมิมันสูงกว่านะคะอาจารย์อุณหภูมิห้องค่ะ
ใช่ใช่ครับฉะนั้นเรื่องของความชื้นเรื่องของไอน้ำเนี่ยมีผลต่อร่างกายเรามากกว่าที่คิดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าแต่ถ้าถ้าอบไอน้ำเนี่ยเขาก็เสนอว่าก็อยู่ประมาณที่ว่าเนี่ยครับจริงๆเขาบอกว่าควรจะประมาณสิบห้านาทีนะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างที่ฟิตเนสเขียนว่าสิบถึงสิบห้านาทีก็อ่าตะกี้เขาเขียนเอ่อใช่ครับก็คือเวลาใกล้ๆอ้าวฟิตเนสเขียนว่าห้าถึงสิบนาทีก็ถือว่าน้อยกว่าที่มาตรฐานกรมอนามัยกำหนดไว้ด้วยซ้ำคือสิบห้านาทีนะครับนะฉะนั้นถ้าจริงๆเราใช้ตามที่เขากำหนดตั้งแต่แรกที่ฟิตเนสเขาเขียนไว้ก็ไม่ได้อันตรายนะครับ
ค่ะ อืม
กรมอนามัยบอกว่าสิบห้านาทีนะครับได้ออกมานะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าถ้าจำเป็นอยากดูว่ารอบนึงยังไม่พออยากอยากเข้าไปอีกให้เขาบอกให้พักผ่อนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเข้าไปใหม่อย่าอย่าเหมือนกับหักโหมว่าออกมาแล้วจะเข้าไปอีกออกมาแล้วจะเข้าไปอีกเรื่อยๆอันตรายนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ถ้าเป็นอบซาวน่าเนี่ยเขาก็บอกได้สิบห้านาทีครับแล้วก็อย่างผมเกริ่นแล้วคือของไทยเนี่ยบอกหกสิบองศาสิบห้านาทีแต่ฝรั่งเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นแปดสิบองศายี่สิบนาทีนะครับนะครับฝรั่งเนี่ยอาจจะทนมาแล้วนะครับเขาเลยอยู่ค่อนข้างนานนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่ละการคล้ายๆกันคือเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยต้องพักผ่อนนะแล้วก็ต้องดื่มน้ำตามนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามเนี่ยเราจะโดนสูญเสีย น้ำจากร่างกายไปเยอะมากเกิดภาวะขาดน้ำแล้วต้องต้องต้องดื่มน้ำตามแต่ว่าค่อยๆดื่มนะครับอย่าไปเดี๋ยวอย่ากินแบบน้ำเย็นจัดน้ำแข็งจัดอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไปอาบน้ำต่อนะครับก็จะก็จะสดชื่นได้นะครับพวกซาวน่าเนี่ยเขาจะชอบมีทริคประเภทว่าไปเอ่อสมมติออกมาสิบห้าทีอาจจะไป ราดน้ำเย็นเลยก็ได้นะครับนั่นเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เหมือนเหมือนกับว่าพวกหลอดเลือดเนี่ยหดตัวอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเทคนิคของทางซาวน่าเขาซึ่งถ้าอบไอน้ำจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาประเด็นแล้วแล้วเกิดอันตรายอะไรขึ้นแต่อย่างอย่างที่เกิดครับเขาบอกว่าเออเขาเขาเน้นตั้งแต่แรกเลยว่าอันตรายที่พบบ่อยต้องใช้ว่าพบบ่อยด้วยจากการอบความร้อนเนี่ยก็คืออาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติเนี่ยแหละครับ
อืม
นะฉะนั้นกลายเป็นว่าผู้ประกอบการหรือแม้แต่ผู้ไปใช้บริการเองต้องต้องเริ่มรู้ตัวแล้วว่าจริงๆแล้วอาการแบบนี้เขาเจอกันเยอะนะไม่ใช่แค่ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเกิดจากการที่ความรู้เท่าไม่ถึงการนี่เขาระบุเลย ว่าทั้งผู้ประกอบการผู้รับบริการเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการอบนะครับคิดว่า
ค่ะ
ชอบคิดว่าอบนานๆก็ดีจะได้อย่างเช่นว่าไปเมื่อกี้บอกว่าลดน้ำหนักใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นมัน
ค่ะ
มันแก้แล้วเหยน้ำออกไปฉะนั้น
อืม
สิ่งเกิดขึ้นคือเมื่ออยู่นานเกินไปในนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่า เลือดจะขยายตัวหลอดเลือดขยายตัวเลือดไปอยู่ตามแขนขาค่อนข้างมากเลือดที่สมองก็จะน้อยลงก็เลยนั่นคือทำให้เกิดภาวะการเป็นลมหน้ามืดได้นะครับแล้วก็ปกติอาจจะแค่หมดสติแล้วเกิดเดี๋ยวช่วยขึ้นมาก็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 ฟื้นคืนสติได้นะครับแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
จะมีอาการสูญเสียความทรงจำเล็กน้อยยังได้เลยนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
และประเด็นสำคัญคือว่าแล้วคนกลุ่มไหนบ้างที่ไม่ควร จะมาใช้บริการพวกนี้นะครับนะ
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปทำได้คือถ้าเราพูดกับข้างคือคนร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นคนปกติใช้ได้แต่ถ้าคนที่มีปัญหาสุขภาพสารพัดอย่างเลยนะครับ
อืม
เขาก็เตือนว่าไม่ได้เลยผมไล่ดูมีตั้งแต่คนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจนะครับคนที่มีความดันไม่ว่าจะความดันสูงหรือความดันต่ำก็ตามก็ไม่ควรนะครับ สตรีมีครรภ์นะครับคนที่ป่วยเป็นไมเกรนคนที่เป็นหวัดอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับ คนที่เป็นไข้ก็ไม่ได้คนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆก็ไม่ได้อีกนะครับนะฉะนั้นจริงๆแล้วหลากหลายมากบอกว่าแม้กระทั่งคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้อดนอนนะครับอ่อนเพลียอดอาหารหรือแม้แต่ทั้งกับข้างคือเพิ่งกินอาหารมาใหม่ๆก็ไม่ควรอีกนะครับฉะนั้นต้องการว่าต้องเป็นคนที่ร่างกายสมบูรณ์พร้อมจริงๆถึงจะไปใช้บริการพวกนี้ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์เล่ามานะคะ
แล้วก็ถ้าอย่างของคุณของคุณป้าที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็
อืม
ที่บ้านเขาก็อ้างว่าไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะด้วยด้วยวัยเนี่ย
ค่ะ
ขนาดนั้นเนี่ยเออเป็นเราเราก็ว่าถ้าถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วกิจกรรมพวกนี้มันมันเสี่ยงกว่าที่คิดนะ อาจจะต้องเริ่มหลีกเลี่ยงแล้วล่ะนะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนสูงอายุมากๆเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ก็ทริคนิดเดียวก็คือว่าเขาบอกว่าคนคนทำหลังจากออกอ่าหลังจากรับประทานอาหารไปนานแล้วนะครับนะไม่ใช่ทำตอนช่วงใกล้ได้รับประทานอาหารนะครับแล้วก็ก็บอกว่าควรจะเตรียมเวลาให้พอด้วยสมมติว่าตั้งตั้งใจว่าจะไปอบเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องเตรียมเวลาเพราะหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยต้องออกมาพักผ่อนร่างกายอีกครึ่งชั่วโมงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นกีฬาเสร็จ
อืม
ไปฟิตเนสเล่นเต็มที่เลยแล้วก็เข้าเอาห้องนี้ต่อเดี๋ยวจะออกมาฟิตเนสต่อจะไปเที่ยวกับเพื่อนต่อเนี่ยอันนี้ไม่ควรนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับก็เป็นอุทาหรณ์กับคนที่สนใจเรื่องของเรื่องการไปอบไอน้ำหรืออบซาวน่านะครับ
อืมค่ะ